โอเคอแมนด้าพร้อมค่ะวันนี้มาร่วมงานกันกับพี่ลิต้าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย วันนี้ดีใจมากค่ะ จริงๆ พี่ลิพี่ลิต้าทักมาเองเลย วันนี้มาร่วมงานการกุศลกับ UNHCR นะคะ ก็คือมาช่วยผู้ลี้ภัยที่เหมือน เขาไม่มีบัตรไม่มีไม่ไม่มีบัตรประชาชนเป็นของตัวเอง ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ณตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังเขาพูดนะคะ เหมือนปีนี้เนี่ยเหมือนมีประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ล้านคนเลยมั้งคะ ก็คือมันขึ้นสูงขึ้นทุกปีก็เลยมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะมาช่วยกันค่ะ เท่าที่จะทำได้
อแมนด้ามองไว้ว่าอยากช่วยเรื่องยังไงได้บ้างช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะคะ ก็อาจจะช่วยเรื่องของบางคนที่เขาเขาไม่มีบัตรประชาชน เราอาจจะเริ่มต้นจากประเทศของเราก็ได้ เอาประเทศไทยนี่แหละ ช่วยคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชน เพราะว่าเวลาจะไปเรียน เวลาจะไปเข้าโรงพยาบาลหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีใบอะ
อืม
แล้วซึ่งเด็กบางคนเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้มีโอกาส พ่อแม่เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปทำที่ไหน หรือว่าเขาเขาไม่มีบัตรของเขาเองด้วยซ้ำก็เลยอยากจะ มาช่วยเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะว่าน้องๆที่เกิดมาเขาจะได้มีโอกาสไปโรงเรียนกันค่ะ จะได้มีการศึกษา
อืม
เป็นโครงการดีๆที่ได้เข้าร่วมเนาะ
เห็นว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกอันนี้ก็คือ
เรื่องของเรา
เรื่องของเราบ้าง
จ๋า
ขอถามเรื่องซิงเกิลหน่อยลูก
เปิดตัวเปิดตัวจะเดบิวต์มาพักหนึ่งแล้วนะ
เปิดตัวไปแล้ว
แม่ใจเย็นซีถ่ายเน้นถ่ายละครให้จบช่วงนี้
เราอ่ะ อ่ะ โอ้โห
เออกำลังจะปิดกล้องค่ะ
เออ
เดบิวต์มาตอนนี้ก็ฟังมันมีเพลงจะจบเพลงแล้วก็เหลือแบบ Final Touch Up แล้วก็เออเข้าไปในห้องอัด
เออ แสดงว่าได้ได้ทุกอย่างได้
ค่ะ
detail มาหมดเรียบร้อยแล
ได้ detail มาแล้ว
้ว
ซึ่งแน่นอน
spoil spoil ได้ไหมว่าจะแบบแนวไหน ความแบบความอแมนด้าจะต้องเป็นยังไงเออ
ความปังอะความปังจะเป็นยังไงกับเพลงนี้
แม่ว่าความอแมนด้ามันต้องเป็นแบบไหนคะ
ก็ปีนเปิดตัวด้วยการปีนเสาแล้วลูก
อ่า
pole dance อ่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอคะ
เออ
อ๋ออีกแล้วไม่หรอกก็คงจะแบบ
เออ
feel เปรี้ยวๆ สนุกสนุกค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอรอฟังกัน สนุก
เปิด
ก็คือจะเป็นออกแบบว่าสดใสหน่อย
แน่นอน
หรือ
เซ็กซี่เซ็กซี่
อ่
เออ
dance
าแอบแซ่บนิดนึง
dance เลยใช่ไหมคะ
ทราบนิดนึง
ไม่ให้พี่กระเทยผิดหวัง
ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
อันนี้คือ dance เลยใช่ไหม
ก็ไม่อยากสร้างความคาดหวังนะ
แล้วมันจะมีแบบท่าคันๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากันกัน
ท่าคันท่าที่แบบว่าพี่กระเทยแบบว้าวเออ
เออต้องเต้น
ให้มันสมเราอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดท่าแต่ว่า ถ้าชงมาขนาดนี้ก็อาจจะต้องมี
อาจ
เอ
แล้วล่ะ
จะต้องละนิดนึงเนาะ
อ ให้พี่กระเทยเต้นตามกันเนาะ
เนาะ
ใช่ไหม
อ๋อจะไปจะไป create ท่านี้สำหรับพี่กระเทยเลยเหรอ
ก็ไม่ติดค่ะ เพราะเราก็ลูกสาวเหมือน
อ๋อ
เออ
กัน
ต้องการ
คาดว่า
อ่ะแต่ว่าเป็นการมาทำเพลงมันรู้สึกไงบ้างแบบว่าเออได้แบบเปลี่ยนอีกบทหนึ่งเลย
เป็นอีกบทหนึ่งชอบค่ะ ก็เหมือนเหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้ ได้เห็นถึงว่ามันต้องใช้ มันยากแค่ไหนอะเวลา
เออ
อ่า
ใช่เวลาศิลปินคนหนึ่งจะออกเพลงมากว่าเขาจะทำ เอ็ม วี ทำนู่นทำนี่คือทุกอย่างมัน มันยากแล้วมันเยอะเราก็เลยเหมือนแบบโอเคให้ค่ากับ
แต่กลายเป็นว่ามันน่าค่อยๆปล่อยของจากนางงามปล่อยฝีมือการแสดงเอาร้องเพลงได้อีกอะไร
อ่
ร้องเพลงเออ
อย่างเงี้ย
ครบเครื่องครบ
า
มีอะไรซ่อนอีกไหมคะ
เครื่อง
มีอะไรอีกป่ะคะ
อ่า
อ่ะเราคนแต่ว่า
เป็นนักข่าวดีกว่า
เออ
เอ้ย
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้
ระวังระวังให้ดีนะคะ
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้พวกพี่ยืนตรงไหน
เออ เป็นที่พวกพี่ยืนบ้าง พวกพี่ไม่มีมง
อะไรจริง อะไรจริงๆเวลาแบบอะไรคนตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับอแมนด้าในความสามารถหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายเวอร์ชันอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันให้คนตะลึงอ่ะ
เออมีอะไรเวอร์ชัน
เราก็สบายกับตัวเองเหมือนกัน
เอา
มัน challenge เหรอลูก
เอา
เอา ก็ทำทำเรื่อยๆค่ะชอบค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วชอบมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆเราแบบใช้ชีวิตกับการทำงานที่ตื่นมาแล้วอยากไปทำงานอ่ะเออแค่นั้นเลย
อืม อย่างตอนที่เขายื่นโจทย์ร้องเพลงใหม่เงี้ยได้คิดว่าฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ย
แล้ว
ตอนแรกรู้ชอบอยู่แล้ว
คือเหมือนทุกคนเลยค่ะชอบแบบร้องเพลงในห้องน้ำใดๆเออแล้วก็ เหมือนร้องไปร้องมาผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออน่าจะได้นะออกซิงเกิลไหมรู้ไหมคะใครช็อกสุด
อ่า
ใช่ครับ
ใครคะ
พ่อ
เออเขาบอกว่ายังไง
ทำไมพ่อว่าไง
พ่อบอกว่า พ่อมองหน้าพ่อก็ฉันไม่เคยคิดเลย
เหรอได้
ก็เลยบอกพ่อรอฟังนะ
เอ
คือเรามองว่า
เออ
อ
แบบว่าโอกาสมาแล้วคว้าไว้ก่อนอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเมื่อไหร่นะ
แล้วจริงๆเราแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองเวอร์ชันไหนเป็นนางงามเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง
ชอบหมดทุก part แต่ว่านะตอนนี้ชอบเป็นนักแสดงค่ะใช่เพราะว่าตอนที่เป็นนางงามเราเหมือน
ที่สุดเลยอ่ะ อืม
represent ตัวเองเราต้องขายตัวเองคนต้องมองเราแต่พอเป็นนักแสดงอ่ะมันเหมือนเราได้สวมบทบาทเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันก็เลยแบบสนุกดีวันนี้จะเป็นใครดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่านักร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น
อ่า อ่
เอา
ค่อยค่อยมาบอกว่าชอบไหม
า
เออแล้วว่าแต่จะได้เห็นเมื่อไหร่นะไอ้ที่ทำไปแล้วทำอยู่
เพลง
ใกล้ละ
อ๋อ
อ่า
ไม่ไม่เกิดไม่พ้นเดือนนี้เดือนหน้าเหรอ โอเคไม่รู้ว่ามัน
ปีนี้แน่นอนใช่ไหม
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูกัน
ใกล้แล้วค่ะ
เออใกล้แล้วโอ้ใกล้
เมื่อไหร่ได้เห็นเอง
อ่าส่วนการแสดงปีนี้ไม่อะไรให้เราได้ดูก็
เออ
ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายเรื่องยี่หว่าดาตังอยู่ค่ะก็น่าจะออนปีหน้าแหละเดี๋ยวต้องรอ
ค่ะ ปล่อยของไงเรื่องนี้ปล่อยของ
เฮ้ยเล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นคนดีแล้วเอ
เรื่องที่แล้วก็ปล่อยมา เออ
อ
และ
และ
ร้องไห้
เป็นคนดี
และ
คลอเลย
สักที
เลยร้องไห้
และเป็นคนดีนะ
เล่นเป็นคน
พูดเหมือนที่ผ่านมา ร้ายซะแบบกลัวจะเป็นคนดีไม่
เออเจอ
ไม่ไม่มันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นมั้ง
กลัวคนไม่เชื่อไหมแบบว่าอะไรคนแบบเรื่องที่เราปล่อยของไปซะจนแบบคนแบบอิน
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหม ติดตานะคนติดตา
เลยเหรอคะเจเฟมเหรอ
อ่า อ่า
ใช่เจเฟเขาแบบเอาเขาแรงไง
เจฟเฟมันแรงอ่ะคนแรง
เจเฟมเล่นสนุกมากเลยนะเออก็ หนูว่ามันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทบาทมากกว่าคือถ้าเราทำได้ดีคนก็น่าจะอินตามบทแล้วค่ะ
เออ แล้วก็กลับมาสอง
ก็ไม่ค่อย
ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นนางเอกคนก็ยังคิดว่าจะเอาคนเรียกว่าคนน่ายังเชื่ออยู่
คิดว่าเดี๋ยวเรารู้กัน
อเมริกาเป็นคนดีนะอเมริกาเป็นคน
ไม่เป็นดีค่ะ
มีกี่เรื่องคะตอนนี้ละคร
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่เรื่องนึงค่ะ
อืม
คนดีที่มีหัวใจ
เฮ้ย
นิดที่หัวใจ
พองโตไหมครับ จริงเหรอสวยขนาดเราอแมน
โอ้ย
จริงพูด
ด้าเอาจริง
พูดจริง
มันแปลกๆนะ
มันเหงาเลยเหรอ
ๆพูดจริง
ยังไงพูดแล้วเศร้านะ
มันเหงาเลยเหรอ
เออ
เออ
รีวิวความ
ๆมัน
จะเริ่มแล้ว
มันไม่เหงา
เออ
อ่าอ่า
มันไม่เหงา
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้น
มันไม่เหงา แต่ว่าตอนที่ตอนที่เหมือนแบบประกาศตัวไปว่า
อ่า
ว่า
เฮ้ยโสดนะ
อ่าอ่า
เออ
คิดในใจมันต้องมีมาบ้างแหละ
อ่า
เออ
อ่า
เออ คือก็คือคาดหวัง
เราก็มีมงเนาะ
แล้ว
ประกาศไปขนาดนี้
เออ
เออ
แล้ว
มันต้องมีมาบ้างแหละ
แล้ว
เออ
ดีอง ดี เอ็มเฮ้ยมัน
ผล
เออ
ผลประกอบการคือ
เงียบ
อ๋อ
เงียบ
ศูนย์เหรอ
เออ
ยังไงเขาไม่เชื่อเหรอหรือยังไง
โสด นี่ไงทำไมอ่ะ
เออ
หรือว่าเราเสียงดังเกินมาทำไมอ่ะคนกลัวหรือเปล่า
เออ
เออ
แต่ก็ ไม่เป็นไรไม่เหงา
แล้วแล้วมันแบบคิดเล่นๆนะเอ้ยเราไปผิดพลาดตรงไหนทำไม
แล้ว
เออพลาด
ผลประกอบการมันแย่
เออ
เราประกาศแรงไป
เออเออ
เออ
หรือเราเป็นคนตลก
เราไม่ค่อยสวยเออ
ใช่ไหม
สวยมาเขาไง
แต่เขาบอกว่าตลกมักได้นะ
อ่า
แต่หนูแต่แต่หนูมาสองอย่างนะ
แล้วเราสวยทั้ง
อ้าว
หนูมาสองทั้งสวยทั้งตลกไง
อ่ะไม่ตลกแล้ว ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าจริงๆแบบจริงๆพร้อมเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดค่ะ แต่ว่าคิดว่าถ้าจะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ ไม่ได้อยากไปเร่งไปรีบ เพราะว่า
อืม
เราก็ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคุณแม่แม่มันก็
เออ
มันจอยอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอ่ะ
อุ้ย แต่หนุ่มๆในวงการเขาก็โหวตอแมนด้าเยอะอยู่นะคะ
ใคร
เอ้ย
เออขายขนมจีบได้ไหมถ้าเกิดเขาจะเข้ามาขายขนมจีบอย่างเงี้ย
เออ
ได้สิคะ
เออหรือว่าเราแบบหน้าหน้าปิดโอกาสคน
ไม่ได้ปิดนะเอาดีๆ
หรอ
ใช่
เวลาคนเข้ามาแบบสวัสดีครับอะไรเรายิ้มไหม
ทำได้ไง อ๋อทำได้จริงเหรอทำได้จริงหรือเปล่า
เออ เออ
เออ
ตัวเล็กเลยเออ
เออ สเปคต้องยังไงสเปคเราเออ
ขับแรงสิ
สเปคเรา
สเปค
ไทยบ้านลำแดด
เออไทยอังกฤษไทยฝรั่งเออยังไง
ลูกครึ่งยังไง
ได้หมด
ไปหมด
เออ
ได้หมด เพราะว่าหาหาคนที่แบบคุยด้วยแล้วสนุกอะค่ะเป็นคนที่แบบหาคนที่คุยด้วยแล้วจอย
อ่า
ครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าบอกว่าชอบแบบหล่อๆเลยคือ พอแก่ไปมัน
ก็คือหล่อแล้วคุยไม่สนุกนี้
เออมันก็ เออ มันก็ไม่ได้เออก็แบบคนที่แบบอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ไปได้ค่ะ แบบเป็นคู่ชีวิตแบบเป็นเพื่อนร่วมคิดอะไรแบบนี้
จะเจอไหมแบบนี้
ก็ยังไม่เจอไง
ไหว้ไหมคะไหว้ไหม
อะไรนะคะ
เขาไปขอ
มูไหม
ไหว้ขอพร
พระแม่ลักษมีกันเลยไหว้ไหมเรา
มูไหมมูไหม
ขอคู่ขออะไร
เราก็เราก็ไปบ่อยนะ
เออ
แต่ประเด็นคือทุกครั้งที่ไปอะค่ะ ก่อนที่จะเลิกกันไม่เคยขอเรื่องแบบคู่เลย
เออ
เป็นคนที่ไม่เคยไปที่ไหนแล้วขอเรื่องคู่เลย ก็เลยกลับมาคิดว่า เอ๊ะ
หรือต้อง
หรือว่าจะต้องกลับไปเพราะว่าปกติก็ขอเรื่องงานเรื่อง
เออ
อืม
เงินอะไรอย่างนี้ อาจจะต้องกลับไปแล้ว
ก็คือ
ขอสักหน่อย
ตอนตอนนี้ถึงจุดที่ต้องพึ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ
แม่คะ ยังไม่ถึงค่ะไปก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ไม่อย่างที่บอกไปไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหงาอะไรขนาด
ความเพื่อความสบายใจ
ลำบากนะคนสวยๆอีกยังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์งงมากตอนนี้
นั้น
แล้วเรา
อืม
ต่อหอต่อหอ
เอาตอนนี้หัวใจโสดเนาะ
อืม
หาขอจีบก็จีบได้เลย
จีบได้ไม่ได้ปิดค่ะ
อ่า
ทิ้งคอนแทคไว้ตรงนี้เลยนะคะ
เออ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แมนด้า
อินเสิร์ต
ค่ะ
อะไรนี่โสดได้ยังไง
นะคะ เดี๋ยวรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอีกสาม
เลิศ
โสดได้ยังไงนี่
จริง